ครับผมวันนี้ก็ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Among Us กันอีกเช่นเคยนะผม เป็น อี พี สามแล้วเราก็เจอศพนะฮะผมเจอศพไปเกิน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะผม ส่วนชื่อเฟซชื่อ TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะ แถบขวาบนนะ
งานข้างนอกเป็นดึงคอเข้าเลย โลไก่
ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนก็ขออภัยด้วย ถ้าเสียงดังไปหรือเบาไปก็ขออภัยด้วยนะฮะผม เสียงดังไปหรือเปล่า สีเหลืองบ่ เอาสีเหลืองละกันนะคะผม โอ้ยมีเพื่อนทักมา ก็ขออภัยด้วยนะฮะ กลุ่ม กลุ่มทักมานะคะผม ว้ายทักมาแล้วหนังเนี่ย ก็รอมันโหวตนะฮะผม ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม สนใจอ่าทางไอ้ที่เราทำดีกว่า สีเขียวไม่โหวตแล้วฮัลโหล เฮ้ย มันไส้จริงๆแห่มันไส้จริงๆ อ้าวสีแดงกันหมดเลย Very good ไปเลย ถ้าเสียงดัง ดังไปหรือเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม เสียดายตอนนี้ไม่ได้เป็นฆาตกร เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้นะว่าโดดท่อหรือเปล่า เอ้ย ไม่มี quest ทำ เดี๋ยวเราเอ่อไปหา quest ทำกัน ดีกว่า เอ้า
นี่ก็คือเราจะสามารถชิงของรางวัลเงินหนึ่งแสนบาทได้คุณผู้ชมทางบ้านเช่นกันเนาะ
รอบแรกนะยังมีหลายรอบนะคะ
ตอนนี้เราจะเอ่อสคริปต์ไปก่อนแล้วกันนะครับผม
เดี๋ยวผมให้พวกคุณทั้งหกคนไปพักก่อนนะครับอ้าวเชิญประจำที่เลย ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห อย่างที่ย้ำไปนี่แค่รอบแรกเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะ โอ้ยตายแล้วเรายังเล่นกันหมดสามรอบแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับใครที่เช็คไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเรามีเช็คในการชิงเงิน
เอาออกกันอีกกันลูก
หนึ่งแสนบาทอีกรอบก็คือหกโมงห้าสิบนาทีนะครับเล่นโหมด Shopee แล้วเดี๋ยวร่วมสนุกกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับ
เพื่อนก็ เอาทักไปตอนไหนวะเนี่ย
อ้าวโหลด
พีค
เพื่อนทักมานะ
เรื่องนี้
มากๆเรามีโชว์สุดพิเศษจากวงไลล่าครับซึ่งเปิดตัวซิงเกิลแรกชื่อเดียวกับวงและมี
คะผมก็ขออภัยด้วยนะ คือแบบทักมาตอนต้องถ่าย
เอ็ม วี ที่ดีมากๆเลยผมเคยเห็นแล้ว
ตอนไม่ถ่ายไปทักอ่ะ
จริงๆครับผมทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆครับให้กับหกสาววงไลล่า
เฮ้ ย ว้าวเหลือฆาตกรอีกหนึ่งคนสีน้ำเงินไม่ใช่ฆาตกร เพราะว่าสีฟ้าอะไม่ก็สีม่วงอะ
เอ้า มึงไม่พูดอย่างนั้นโอ้ไอ้ข้าว เดี๋ยวเรากู
มั่วมาก
ดีมันตามว่ะ ผมว่าสีฟ้าคือฆาตกรเลยแล้วกันนะ สีฟ้าคือ ฆาตกร ได้คือกรอะไรเรา อ่า นั่งแล้ว เสียงเปลี่ยนอีกแล้วอ่า เอา
ต้มน้ำอาบหรือว่ากู
ทำไมมันโหวตผม ฉันไม่ได้เป็นฆาตกร พวกบ้าเอ้ย ทำ quest ของตัวเองดีกว่าเป็นผีเร่ร่อนทำ quest ก็ได้วะ เออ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  จะกดอะไรหนักหน้านี้ เฮ้ยโนอ๋ออ๋ออ๋อ วันนี้ก็สอบนะเป็นวันแรกแล้วพรุ่งนี้ก็สอบอีกนะ
แม่แม่
เอาเอ้ยเนาะ
ฮะ
เออก็ปวดใจจริงๆเลยนะสอบเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากสอบเลยนะทุกคน เฮ้ย เมื่อไหร่จะโหวตวะ Very good ไปเลย โหวตสีเหลือง ไอ้ม่วงหรือเปล่าวะไอ้ม่วงเนียนอะ อ้าวฆาตกรเหลือหนึ่งคน สีฟ้า เอ้า สีม่วง บอกแล้ว ตอนและตั้งแต่ต้นเกมบอกแล้ว สีฟ้าแม่ก็สีม่วง เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะผม อ่า ปุ่ม dislike นี่ใครกดเดี๋ยวตีมือแตกเลยนะ เออ ก็วันนี้ก็ จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจ๊วบท่านผู้ชมน่ารักทุกคนเอาสีน้ำเงินมาปิดคลิปด้วย